โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการชอบอะไรเลยนะครับอ่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ทองผมเหลือ ห้าหมื่น นะครับ เพชรก็หมดไปเยอะ อ่ะ เพราะว่าเพิ่งซื้อเต่าใหม่ไปเป็นที
ได้เล่นกัน
คือเต่าใหม่ผมก็นึกว่ามันหนึ่งล้านไง เตรียมไว้พอดี แล้วปกติมันไม่ใช่หนึ่งล้าน <laughs> มันหนึ่งล้านหนึ่งแสน อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเต่าใหม่ คู่ขี้เก้านะ status ตอนนี้ <laughs> status status ถือว่าดีนะครับ อ่ะ อ่ะ อันนี้พี่แสบก็ใช้เต่าใหม่นะครับ เต่าใหม่ ก็สุดยอดนะ ถือผมว่าถือว่าดี ผมเพิ่มเสียงนะ เพราะผมไปดูในคลิปที่อัดแล้ว เอา เสียงขนาดนี้ อ่ะ น่า น่าจะได้ยินกันแล้วนะ ถ้าไม่ได้ยินก็ไม่รู้ยังไง แต่แต่ผมใส่หูฟังอยู่อะ
ดวง
เสียงมันจะแบบ แบบ โคตรดัง <laughs> กูจะระเบิดอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้บังอาจจะขออภัยไว้ตรงนี้ละกัน <coughs> ในหูฟังผมนี่เสียงดังมาก
เจ็ด
ผมนี่เอาจินนี่มาเล่นครับ
ตาฉันแล้ว ดับเบิลสิบสอง
โอ้ยทอยสิบแล้วเนี่ย
ตาฉันแล้ว สี่
อ่ะ ได้ทอยต่อครับ เสียงมันดังเกินเปล่าวะ ประมาณนี้พอเนาะ
เจ็ด
มันดูแหลกๆว่าเต่าใหม่ ก็โอเคครับเต่านี้
ยินดีต้อนรับค่ะ
ที่ใหม่มาผมขอไม่ไม่ผมขอผ่านนะอะ ผมไม่ค่อยได้เล่นหัดเทพ นะครับ เล่นแต่อวกาศปกติ อืม เดี๋ยวรออีกลองอีกตานะฮะ ไม่รู้หาคนยากเปล่า วันนี้มารีวิวลูกเต๋าใหม่ในแผนที่สวนสนุกนะครับ อ่ะ ได้คูณห้าไปตา ไม่ไม่แน่ใจว่าได้อะไรเหมือนกัน เนี่ย ผมยังไม่ ผมขาย ขายเต๋าไป ไปสองลูก คือลูกดึกดำบรรพ์ <laughs> ลูกดึกดำบรรพ์ทั้งสองลูก ลูกเลยอะ เพราะว่ามันไม่มีทองอัพอะ
สวัสดีค่ะ
จะไป ขายกาดคริสตัลมันก็ ยังไงยังไงอยู่ เพราะว่ามันไม่คูณสอง คือผมดองไว้ตอนคูณสอง และอีเวนต์นั้น ไออีเวนต์ชุดว่ายน้ำอะนะ อะไรชุดว่ายน้ำใช่ไหม คือ อะไรวะ คริสตัล มัน มันปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้วแม่งหายไปหมดเลยคริสตัลนะ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ขาย แต่ผมก็จะเข้ามาขายแหละ คือ ตอนมันดึกแล้วไง เลยไม่ได้เข้ามาขาย แต่ตัวไก่ก็เข้าไปขาย มันก็ตื่นมาเฮ้ย หายไปไหนหมด ตอนนั้นมีคริสตัลอยู่ สี่พัน กว่า ตื่นมาก็หาย เสียใจ เสียใจมากครับ อ่ะ นานยังวะ ไม่มีคนเล่นหรือไง ไปหาจี้ใหม่กันแล้วมั้ง รอต่อไป <laughs> อืม เดี๋ยวขอข้ามมันก่อนละกันนะครับผม โอเค มาละตอนนี้ เอช จี สิบหก เค เอส Neo กด กดเลย กดเลยเธอ กดเลย
เริ่มเกม
เริ่มครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จิ้งจอกคู่เลยเฮ้ย
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
คนที่สาม พี่แสบคนแรกครับผม
สี่
แต่เต่าใหม่บางทีนะ บางทีก็เพี้ยนเป็นนะ เขาไม่มีเต่าใหม่ คู่คีนี่บวกเก้า มันลูกเต๋าตัวในลูกเต๋า ตัวลูกเต๋ามันคู่ขี้สาม ผมอีกข่างเป็น ข่างข่างเอสบวกผมสามเป็นหก และอีกสามคือที่ซื้อหน้าเกมอะครับ เนี่ย สาม ให้ดูออฟผม อืม ออฟไม่สวย
ตาฉันแล้ว
โอ้ยเน่าเน่าทอยสิบทอยสิบ ออกแผดได้ไง ทอยสิบทอยสิบ
สิบ
กลัวเขาสี่อ่ะ
จัดงานเทศกาล แปด
โชคดีไม่วิ่งด่วน คนนี้เขาไม่มีบัตรเชิญไม่ค่อยน่ากลัว ออฟเขาก็สวยอยู่นะเนี่ย ดูอีกคน ใช้ได้แต่หมวกเขาออฟไม่สวยเท่าไหร่
สิบ
อุ้ยชิบหายแบบนี้
ตาฉันแล้ว
ผมไม่เบิ้ลคืออาจจะแพ้ เอ้ยแปดเฉยเออ มันชอบออกแปดนะผมว่า
จัดงานเทศกาล
พี่สับต้องสิบเอ็ด ผมไม่มีบินด่วนด้วยละสิ เสียใจ <laughs> เสียใจ ชี้เมืองทำไม นี่ออกคิดเนี่ยดูไหมเนี่ย เสียงมันดังสำหรับผมมาก
สิบสอง
ตอนนี้เสียงมันดังสำหรับผมที่สุดในโลก โอเค เดี๋ยวรอกัน ไปไปคุกเลย ยังไงดี ตัดเก้า เฮ้ย เก้าเมืองเราต้องสิบเอ็ด เอามันไปเจ็ด สิบเอ็ดได้ผมปิดได้อยู่ จินนี่ เขาตัดแล้วครับ เมื่อกี้หมวกไม่ออกเขตน่าจะออกให้หน่อยเนาะ ผมเบิ้ลสองสองครั้งดีกว่า จบได้อยู่ครับ พูดง่ายทำยาก พี่แสบให้มือข้างหน้ามาละ ไปชิงช้าหรือม้าหมุนดี เฮ้ย ผมต้องเบิ้ลเลยละ น่ากลัวลายข้างบน แปดแล้วกัน โอ้ย มันออกหก ผมยังไม่ได้วนเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เธอ ทอยสองออกแปด ก็ยังดีครับ ได้เมืองคู่ แต่เขาคงตัดผมนะครับ เขาตัดไม่ได้ ห้าเขาว่าจบไม่ได้อยู่ดี เขาเบิ้ลอีกแน่หรือไม่ก็สิบแบบไม่เบิ้ล อุ้ยบินด่วน ซาฟารีเลยจะได้ตัดง่ายๆ เน็ตผมช้าป่ะเนี่ย เขาไปแลนด์มาร์คเว้ย สงสัยกลัวลายเราครับ ไวกิ้ง ผมใกล้ๆดีปะ ตัดลายก่อนดีกว่าเนาะ เน็ตผมหลุดไปเนี่ย เออ มากินน่าจะเอาห้า จะได้เบิ้ลสองเพื่อตัดสีได้ด้วย อืม ยังไงเอ่ย อืม ผมเบิ้ลสี่ไปจบได้อยู่ครับ เป็นสี่สิบสอง นะ โอเค ถ้าหมวกออก หมวกไม่ออก ตะเกียบออก แล้วก็เบิ้ลก็ออก มาสิบสองลูกพ่อ เฮ้ย ไม่ได้ ลืมว่ะ ลืมว่ะ เฮ้ย เบิ้ลไม่ออก ปึ๊บ ลืม มันต้องสิบ มันสิบสี่ช่อง อุ้ย อันตรายครับ ลายข้างล่างนี้ ถ้าเขาเบิ้ลสี่ตาย โอ้ย ตัดอีก หนักครับเกมนี้มันเนี่ย หนักเหมือนกัน เจอจี้อัพไม่เต็มแต่ก็หนักครับ <coughs> มาแล้วพี่แสบ สองปะ ตัดก่อนก็ได้มั้ง สองหรือตัด เบิ้ลไปเลย บิน ได้บินอยู่ โอเค เอาปลอดภัยไปก่อนครับ เออ <laughs> บินด่วนมาไหม บินด่วนออกนี่หล่อเลยฮะ ปกติพี่เขาก็หล่ออยู่แล้วนะ
สิบสอง
ชี้โม่อีกแล้ว กลัวเขาเบิ้ลสองอย่างเดียว อุ้ยก็ไม่ต่างกันถ้าบินอีกนี่หนัก ต้องตัดอะ เอาเสียงเกมหาย เอาหายไปเลยเสียง เอาเสียงเกมหายเนี่ย แอปพัดผมมันมีปัญหาตรงเสียงเกมหายนี่แหละฮะ หกดีกว่า สองกลัวหมวกไม่ออกอะ ขออภัยนะฮะ เอ๊ะแล้วก่อนนี่ <laughs> ไม่รู้มันจะมีเสียงเกมอยู่เนี่ยคือผมอัดทีไรเสียงเกมแม่งหายอะ นี่คือปัญหาครับ ต้องขออภัยตรงตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่ะเสียงเกมมา เสียงเกมมาแล้วมันก็ดัง โชคดีเขาไม่เบิ้ลเอออัตโนมัติเลย รีบซื้อดิพี่เอ้ยมาทำไมเนี่ย เน็ตหลุดไปเลยไป อุ้ย ตัดม้าหมุน เอ้าไม่ตัด เสียวๆอ่ะ
อย่าเอาพื้นที่ฉันไป
พี่เขาชอบวัดดวงฮะ <laughs> งั้นผมก็จะวัดดวงเนี่ยครับ เฮ้ยชิบหาย ครับไม่ดูนี่จบเลยหน้านี้ เอาจบ <laughs> โอเคฮะก็ <laughs> จบไปผมก็ชอบวัดดวงเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู status status ของลูกเต๋ากันนะฮะว่า มันเป็นอย่างไรนะฮะว่าดีอย่างไร เป็นอะไรอย่างไรที่ไหน ที่มา ลูกเต๋าเราไปดูลูกเต๋ากัน เดี๋ยวเดี๋ยว ลากลากลากหลบ อ่ะ เกมโบนัสสี่สิบอ่ะก็โอเค ค่าก่อสร้างถูกสี่สิบห้าแต่เกมโบนัสยังไม่ได้ลองเล่น <laughs> ควบคุมลูกเต๋าสี่สิบ ผมว่ามันเหมือนสามห้า ส่วนลดการซื้อต่อสี่สิบโบนัสทองสามสิบโบนัสคีดแล้วก็ คู่สามโบนัสคีดคู่เนี่ย โอเค แต่อันนี้มันหนึ่งปกติมันมันสามป่ะ ลืม <laughs> ตอนที่ต่อมายังไม่มามันน่าจะ สามกันนะ เฮ้ย เต๋ามันมันหนึ่งล้านหนึ่งแสนหรอ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมซื้ออันนี้หนึ่งล้าน ผีเสื้อหนึ่งล้านปะ ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวกันแค่นี้ก่อนละกันนะฮะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ